ปฏิบัติทำบุญก็เหมือนกัน แต่เราทั้งทำทั้งปรารถนาเห็นไหม เราจะปรารถนามันทำไมในเมื่อเราได้อยู่แล้ว นี่หลักการง่ายๆนะ ไม่ต้องขอไม่ต้องปรารถนา เหมือนกับปฏิบัติธรรมนี่แหละ ทุกคนปฏิบัติธรรมแต่ไปอยากได้ธรรมมันเลยไม่ได้ อาจารย์ปฏิบัติธรรมอาจารย์ไม่เคยปรารถนาว่าจะ บรรลุพระธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมรู้ได้ขั้นนู้นขั้นอาจารย์ไม่เอานะ ไม่เคยคิดเลยนิดเดียวแม้ฟัง คืนเดียวนี่มันเลยเป็นข้อดีไง มันเลยปฏิบัติแต่ไม่คาดหวัง มันเลยสักแต่ว่าทำ ไอ้ตัวไม่คาดหวังนั่นนะคือมันไม่มีภพไม่ชาติ คือมันไม่เอาอะไรนี่เมื่อไม่เอาปุ๊บมันก็ไม่มีอะไร มันก็ศูนย์ศูนย์ก็คือว่างเปล่าว่างเปล่าคือนิพพานเห็นไหม มันง่ายๆอย่างนี้นะ เห็นไหมไอ้คนที่ไม่บรรลุธรรมเพราะอะไรโอ้เพราะปรารถนา กูจะปฏิบัติธรรมทุกกูต้องได้นะกูต้องบรรลุธรรมกูต้องรู้ต้องเห็นนี่หน้ามันเลยมีแล้วนะ มันมีภพมีชาติแล้ว เห็นไหมทำเฉยรู้เฉยคิดเฉยเนี่ย มันก็ไม่มีแล้วภพชาติ นี่เรามาเห็น ตรงนี้เราจุดมันจะแค่ไหนนะ เหมือนกับหลายคนนะว่ามีคนหนึ่งที่จะเป็นทหารมันนี้เขามาเป็นโฆษกขนาด แต่ก็ชอบพูดนะเป็นคนพูดเก่งพูดดีด้วยนะ แล้วก็ชอบปฏิบัติธรรมชอบนั่งสมาธิ มา ตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์ตั้ง2 ปี 3 ปีที่แล้ว แต่ก็มา เฉพาะบุญ นั่นแหละ ก็บอกวิธีปฏิบัติแก ชอบนะใส่ใจแต่ก็ไปไม่เป็น ทำแสดงว่าบารมียังไม่ถึง วาสนายังไม่พร้อม ก็เลยบอกสะสมไปก่อน เห็นไหม พอสอนยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้เข้าใจแล้วแต่ทำยังทำไม่ได้โมไปเรียนมาอยู่ที่เดิม อาจารย์มาได้แหก็ เอาบุญอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคนที่ยังไม่ได้มันก็จุดยังไงมันก็ไม่ได้ บางครั้งอาจารย์บางทีก็สงสารนะ แต่บางคนเทศนิดเดียวเข้าใจนะ บางคนเอาอย่างไงอ่ะก็เหมือนจะได้ก็ไม่ได้ก็เหมือนจะเข้าใจก็ไม่เข้าใจ บางคนมึนเลย ไม่รู้พูดอะไร เห็นไหม แต่คนที่บางคนไม่รู้เรื่องพูดไปโอ้มันก็ไม่ยากมันก็ไม่ยากเนาะไหนไหม มันแค่ง่ายเนาะมันก็ทำได้เห็นไหมล่ะไอ้พวกที่มีบุญมีวาสนา อย่างพระพุทธเจ้าต้องบอกว่าฝนตกมาใช่ว่ามันจะถูกกับทุกคน ทุกไอ้ฝนตกมาไม่ใช่ว่ามันจะถูกกับต้นไม้ทุกต้น อุปมาอุปไมยเหมือนกับธรรมนี่แหละเทศไปนี่ใช่ว่าจะโดนทุกคน มันก็มีโดนบ้างไม่โดนบ้าง ในต้นไม้ตกลงมาปุ๊บ ไอ้ต้นใหญ่มันก็โดนไอ้ต้นเล็กมันก็ไม่โดน ก็เหมือนกับภูมิธรรมบุญบารมียังไม่ถึงมันยังน้อยเห็นไหม ก็เขาสะสมไปเรื่อยๆพวกนี้ ก็ไม่เกี่ยวกับทานอีกนั่นแหละ ทุกคนต้องเริ่มจากทานหมดนะ ไอ้ที่ประเทศกันบอกโอ้ยไม่จำเป็นหรอก เห็นไหมเหมือนกับเพื่อนอาจารย์คนนี้ เป็นพระเป็นเจ้าไม่ต้องมาทำบุญทานปฏิบัติเลย มันก็พูดถูก นั่นมันเป็นขั้นที่สูงสูงกันแล้ว แต่ส่วนมากมันต้องเริ่มหนึ่งหมดอ่ะพุทธเจ้าต้องก็เริ่มหนึ่งนะ เห็นไหมประวัติพระพุทธเจ้า ท่านทานนะทำบุญสุนทานมาตลอด ทานทุกสิ่งทุกอย่าง ทานลูกทานเมียทานสมบัติพระสถานทานอะไรจนไม่มีเหลือทานชีวิตท่านก็ทานเห็นไหม มันต้องเริ่มจากทานทั้งนั้นแหละ